อ้าว มาแล้วครับ รถเกี่ยวมาเทียบรถไถแล้ว เบิ่งสิดึงขึ้นได้บ่ ยังบ่ทันเห็นวี่แววว่าสิขึ้นได้
อันตอนมันมีอันยาฆ่าหญ้าไอ้แบบอินทรีย์อยู่ดอก
ก็มีอยู่แล้ว
กูว่ากูสิสั่งมาสีดบ่
สีดพวกหมู่นี้นี่
เออ
คันมีน้ำมีตมอยู่ปานนี้ คันมันปั่นได้ก็ปั่นลงขี้ตมไปเลย ก็บ่เป็นหยัง นี่เป็นปุ๋ยไปเลย เป็น
ปั่นได้บ่ มันอยากมันติดลม
ปุ๋ยพืชสดไปเลยติ คันมันปั่นซื่อๆ มันปั่นได้ดอก ก็อย่าลงฮอยนั่นน่ะ
เออ
เออ ก็อย่าลงฮอยเก่า เออ
มาพี้ลูก มาพี้ มาพี้ มา มา
นายน้อย มาพี้เร็ว
มาพี้ มาพี้ มาพี้
ถอยมา ถอยมา เฮา
มานี่ มา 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 อันนี้สิขาด มาพี้
เอ้า โอ้ย ล้อหมุนรวยๆ ไป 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 ขึ้นแล้ว ไป ขึ้นแล้ว โอ้โห ไป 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 โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย
เซาไถแล้วนี่ มันบ่แห้ง บ่ซักก็บ่ไถดอก
โอ้ย ว่าแต่สิได้กินข้าวป่า แต่สิได้นอนเฝ้ารถ ฮะ
เพื่อหมอสิเมือ ขับรถไปนี่เมือ
เออ เพื่อรถเกี่ยวสิเมืออีก
เออ เฮาก็สิขายว่าให้มันมารถมา
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว โอ้ย
อิหยังอะ มันหาหลังอยู่นั่น ล้อ ล้อ ล้อ
ไม่ ไม่ ไม่
บ่
อันนี้มันหาล้อมัน เบิ่งทางหลัง เบิ่งอ้ำ เดี๋ยว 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 อันนี้มันดีดล้อมัน
เออ เอาไม้ซักไว้หั่นล่ะเนาะ
ไหน
เอาไม้ซักไว้หั่นละ
เอาไม้เด็บไว้ก่อน เอาขึ้น เดี๋ยวมัน อันนี้มันสิเอาขึ้นยาก เอาไว้อันเดียวก็พอ
เอาไว้หั่นละ
ได้แล้ว
ถอยมาถอยไปรถ อย่าถอยมา
มันเห็นอยู่ดอก ไป มันกลับรถอยู่ ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว อาเต๋บอกโจกได้ไหน โอ้ย โย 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 ไป ขึ้นได้แล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ เฮ้ย <laughs> เยี่ยมเลยนะ เอ้ย รถมันก็ธรรมดาล่ะ สุดยอด สุดยอด เซียนอาร์ม เซียนอาร์ม เอ้ย